เมื่อวานนี้ก็มีว่าเป็นแบบว่ากลุ่มของชาวอินโดนีเซีย ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ค่ะ วิ่งหนีตายออกมาจากตึกแห่งหนึ่งเนาะเพราะว่าถูกปราบปราม วันนี้มีอีกภาพหนึ่งอีกคลิปหนึ่งค่ะ บอกว่าเป็นสหประชาชาติ เพราะว่าอะไรมีหลายชาติเหลือเกิน ทั้งจีน เวียดนาม สิงคโปร์ชาติอื่นๆก็มาค่ะคุณผู้ชม ระบุว่าเป็นการปราบสแกมเมอร์อย่างเข้มข้นของทางการกัมพูชาดูคลิปนี้ค่ะ
ครับ
Không, công an dưới bắt rồi. Dưới bắt á. Lá ba qua nay tới tần vậy mà. Không.
โกลาหลวุ่นวายค่ะ กระโดดลงหลังคาตับตับตับหลังคาแข็งแรงมากรองรับน้ำหนักคนได้ตั้งหลายคนนะคะแล้วก็โดดมาจากอาคารแห่งหนึ่งค่ะเห็นไหมคะทั้งหญิงทั้งชายเลยค่ะแล้วก็พากันวิ่งหนีแบบนี้บางส่วนพอวิ่งลงมาจากอาคารได้วิ่งไปตามท้องถนนค่ะก็ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็แบบว่าเสียงดังโวยวายลั่นถนนเลย มีหลายชาติค่ะถูกระบุว่ามีทั้งจีนเวียดนามญี่ปุ่นสิงคโปร์แล้วก็มีคนจากชาติอื่นๆด้วย เพจมังกรซ่อนตัวเอามาแชร์ค่ะแล้วก็บอกว่าด่วนจากบาเวตมีเสียงระเบิดแล้วก็ปืนดังกลางเมืองใกล้กับอาคารลี่โจทาวเวอร์
ครับ
ซึ่งก็คาดว่าเป็นแรงงานต่างชาติที่ส่วนใหญ่จะเป็นจีนและก็เวียดนามหนีการไล่ล่าของตำรวจกัมพูชาที่เปิดปฏิบัติการไล่ล่าจับกุมตัวขบวนการฉ้อโกงข้ามชาติโดยอ้างว่าเป็นความพยายามของรัฐบาลเขมรในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวเน็ตไทยเห็นคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แบบเอกฉันท์ไม่เชื่อ
อ้าว ฮะ
ไม่เชื่อ นี่คือแค่เขมรการละคร
อันนี้เขาซ้อมหนีไฟหรือเปล่า
เหมือนซ้อมหนีไฟอะดูสิจังหวะล้มดูล้มปลอมๆเนาะแล้วก็แบบว่าวิ่งจูงมือกันอะไรแบบนี้อะค่ะ ทีนี้นะคะคนจีนเวียดนามที่บอกว่าออกมาจากอาคารนี้แล้ว
อืม
สำนักข่าว TBS ของญี่ปุ่นรายงานว่า
今、建物の周りにですね、警察車両が集まっています。
เมื่อวานนี้กัมพูชาจับกุมตัวชาวต่างชาติได้ 57 คน
警察官がですね、
มีคนญี่ปุ่นเนี่ย 13 คน
中を
ครับ
รวมสิงคโปร์ด้วยการจับกุมก็คืออยู่ในกลุ่มอาคารแห่ง
調べているようです。
これはベトナムとの国境に近いカンボジア南東部スバイリエン州バベットで4日、JNN がカンボジア当局による詐欺拠点の
หนึ่งซึ่งเชื่อว่าเป็นฐานของบริษัทข้ามชาติโดยมีภาพรถบัสหลายคันลำเลียงคนออกก็ไม่รู้ว่าการจับกุมนี้ จับกุมจริงหรือแค่
อืม
摘発を捉えた映像です。
ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันแน่นะ
ครับ
เบื้องต้นก็เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติการที่ต่อเนื่องจากพื้นที่บาเวศสวายเลียงและสวายเรียงนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กันค่ะ
今ですね、詐欺拠点から、拘束された外国人らを乗せたですね、バスが出てきました。
ครับ